สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี ครับ อีดำนะครับ แก๊งอีดำทุกคนนะครับน่าจะไปอยู่เขมรนะ เอฟ ซี ครับนะเพราะนิสัยสันดานพอๆกัน สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ครับก็มีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับตอนนี้ก็มีกระแสมากมาย นะครับถึงประเทศชาตินะครับบ้านเมืองของเรานะครับตามกระแสก็อย่างที่เราเห็นคลิปลงคลิปหลุด แต่วันนี้ครับเราอย่าลืมกระแสนะครับบ้านสี่กอของเรา กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนิสัยคล้ายๆนะครับ คนเขมรนะครับผู้นำเขมรนะครับคือใครครับครับคือดำครับ คืออีเจ้าแม่นะครับนะเจ้าแม่ลำยองของเรา มีนิสัยพฤติกรรมนะครับคำพูดเป็นคำพูดนะครับไม่มีสัจจะนะครับสัจจะไม่มีหมู่โจร นะครับพร้อมที่จะหักหลังได้ทุกเมื่อเหมือนตอนที่หักหลังตอนนี้หักหลังอีพลปวก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแต่ละคนแต่ละคนนะครับอย่างไอ้ปรากฏอย่างนี้ก็นะครับนิสัยสันดานก็ชอบชอบโกงชอบโกง นะครับเหมือนเขมรครับชอบโกงพื้นแผ่นดินไทย นะครับแล้วก็อียานครับอีนี่ก็นักบิดนะครับบิดพอๆกันครับบิดพอๆผู้นำเขมร ไอ้แก๊งพวกนี้ครับไอ้เกิดอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ก็นะครับชอบอ่าหาเงินหาทอง นะครับหากินนะครับขอทงขอทาน นะครับคล้ายๆอ่า เขมร นะครับพวกนี้แก๊งพวกนี้น่าจะไปอยู่เขมรครับไม่น่าอยู่ที่ไทย โดยเฉพาะอีดำนะครับนะดำนะครับ นะครับตอนนี้ก็มีประเด็นมากมายในโลกโซเชียล นะครับแต่นิสัยของคนกลุ่มนี้ครับ น่าจะไปอยู่เขมรให้หมดเลย นะน่าจะไปอยู่เขมรให้หมดเลยเพราะฉะนั้น วันนี้ทุกท่านครับผมนะครับนะ พฤติกรรมเหล่านี้ของอีดำก็ก็ตามของใครก็ตามเนี่ยนะครับมัน เอฟ ซี ลองมองดีว่าคล้ายๆไหม คล้ายๆไหมครับ คล้ายๆผู้นำเขมรไหมครับ เหมือนไหมครับ นะครับอืมเหมือนครับ อีดำนี้ต้องต้องต้องถูกปิดประตูเมืองบ้านสี่กอครับ หรือว่าต้องถูกปิดประตูนะครับป่าหวายนะครับ นะนิสัยสันดานอีดำนะครับต้องปิดประตูครับนะ ปิดประตูนะครับตีอีดำนะครับนะ เอฟ ซี ครับ ระหว่างผู้นำเขมรกับอีดำนะครับเจอตีใครก่อนครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ระหว่างผู้นำเขมรกับอีดำนะครับถ้าเจอตีใครก่อนนะครับเป็นผมนะครับตีอีดำตีทั้งคู่ เอฟ ซี นะครับ แล้วผมตีทั้งคู่ครับนะเออ นะครับ อืม นะครับ นะ เพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้ครับทุกท่านครับนะถ้าเจอดำเจอกับผู้นำผมตีทั้งคู่ ผู้นำคาเมครับ ผมตีทั้งคู่ครับ จริงๆ ผมไม่เอาไว้หรอกครับคนประเภทนี้นะครับนะ ครับพวกเหลี่ยมเยอะนะครับพวกเหลี่ยมเยอะชอบอะไรพวกนี้นะครับพี่ นะครับไปอยู่ด้วยกันได้ครับแก๊งพวกนี้อยู่ด้วยกันได้นะครับนะ อืมนะครับไปอยู่ด้วยกันได้ครับพี่ครับนะ คนเหล่านี้ครับมีพฤติกรรมที่ชอบหักหลัง ชอบเนรคุณ นะครับชอบเนรคุณแล้วก็ ชอบใส่ร้ายใส่ฟาผู้อื่น นะครับ ชอบยึดชอบยึดพื้นที่ของผู้อื่น ผู้นำเขมรครับพยายามที่จะยึดพื้นที่เรา เขาพนมรุ้งครับ ส่วนอีดำนะครับอีนี่ครับ มีพฤติกรรมยึดพื้นที่ป่าหวายห้าไร่ครับพี่ครับ <laughs> นะครับ เออมันพอๆกันครับระหว่างอีดำกับขแมรนะครับพอๆกันครับไปอยู่ขแมรเลย นะครับมีแต่เขารักชาติครับอีนี่รักป่าสงวนครับอีดำรักป่าสงวนครับทุกท่าน เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับขแมรนะครับก็พยายามที่จะ ยึดนะครับพื้นที่ของเราตามตะเข็บชายแดน ส่วนอีดำนะครับ ก็จะยึดที่ป่าสวายตามตะเข็บชายแดนลาวเหมือนกัน เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ มีสันสันดานพอๆกันครับอดีตอดีตชาติเป็นลูกของ ผู้นำเขมรหรือเปล่า <coughs> นะครับ นะเพราะฉะนั้นครับไอ้พวกที่ชอบที่ชอบทางเนี่ยชอบยึดของคนอื่นเนี่ย ชอบเอาที่ของคนอื่นไปเป็นของตัวเองเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ ใช้ไม่ได้ครับ จริงๆใช้ไม่ได้ครับจริงๆ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านิสัยพอๆกันอยากให้อีดำไปอยู่ขแมร ผมอยากให้อีดำไปอยู่ขแมร ครับไปอยู่ขแมรเลย นะครับไม่ต้องอยู่นี่นะครับเพราะนิสัยสันดานพอๆกันนะครับไม่รู้ว่ามาเผ่าพันธุ์หรือเปล่า นะครับอีดำนี่อดีตชาติเป็นคนขแมรหรือเปล่าชอบยึดที่ชอบเอาที่ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ครับชอบบุกรุกที่ป่าสงวนชอบอะไรเงี้ยคือสันดานพอๆกับขแมรเลย เอฟ ซี ครับสันดานพอๆกันครับเพราะฉะนั้นไปอยู่กันได้ครับไปอยู่ด้วยกันได้ผมถึงถาม เอฟ ซี ครับว่าระหว่างอีดำกับผู้นำขแมรเจอตีก่อนสำหรับผมตีทั้งคู่ครับ นะครับอีพวกที่ชอบเอาที่นะครับชอบเอาที่เป็นของตัวเองเนี่ยพวกนี้คบไม่ได้ท่านครับคบไม่ได้ นะครับคบไม่ได้ผมบอกเลยคบไม่ได้ใครจะคบคบผมไม่คบนะครับคนประเภทนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราเราพวกเราครับต้องเรียกร้องอธิปไตยขับไล่อีดำไปอยู่ขแมรครับกลับบ้านเกิดของมัน นะท่านครับขับไล่เลยครับ เราต้องขับไล่อีดำนะครับกลับบ้านเกิดของมันนะครับบ้านเกิดมันอยู่ที่ขแมร เพราะว่ามีนิสัยสันดานพอๆกันเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับใครเห็นด้วยครับกดหัวใจมาสามดวงรัวๆครับ ใครเห็นด้วยครับกดหัวใจมาสามดวงรัวๆนะครับตอนนี้ครับนะ ผู้นำขแมรนะครับจะเอาพื้นที่ยึดยึดพื้นที่เรา ส่วนอีดำนะครับเป็นคนไทยแท้ๆครับ จะยึดพื้นที่ป่าป่าสงวนอีกห้าไร่ครับดูดิครับเลวพอๆกันครับทุกท่าน นะครับเลวพอๆกันครับจะเอาที่ของอื่นเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเจออีดำเจอผู้นำขแมรตีทั้งคู่ครับตีครับ ตีให้สลบครับอย่าเอาไว้ตีครับ จริงๆ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องร่วมกันจับไม้จับมือขับไล่อีดำไปอยู่ขแมรครับ อย่าให้มันอยู่บ้านสี่กอครับ นะครับอย่าให้มันอยู่บ้านสี่กอ หนักแผ่นดิน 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 คนอย่างอีดำเป็นคนหนักแผ่นดิน นี่สิครับเพราะฉะนั้นเราต้องขับไล่ครับ <laughs> คลิปนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดครับต้องรีบดูคลิปนี้ครับ เอฟ ซี ครับอดีตชาติของอีดำครับเป็นลูกของขแมร์ครับ เอฟ ซี ครับนะอดีตชาติครับเมื่อภพชาติเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วครับเป็นลูกของขแมร์ นะครับเลยชาตินี้เลยมาเกิดมาตกอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็มีสันดานนิสัยพอๆกันนะครับพวกเราต้องช่วยกัน รักพิทักษ์ป่านะครับแต่อีดำนะครับบุกรุกป่าแผ้วถางป่านะครับนะเอารถไถเอาเครื่องจักรเข้ามาบุกรุกป่าส่วนขแมร์ครับขุดหลุมนะครับขุดหลุมอำพราง พอๆกันครับพวกนี้ชอบทำร้ายป่าพอกันเพราะฉะนั้นให้อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้นครับถึงจะนั่นนะสิครับเพราะฉะนั้น นะครับ ขับไล่อีดำนะครับไปอยู่ขแมร์ด่วน นะครับอยู่ไทยไม่ได้แล้วครับนิสัยสันดานพอกัน นะครับ อดีตชาติครับอีดำเป็นคนขแมร์เพราะฉะนั้นพวกเราต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันขับอีดำไปอยู่ต่างประเทศครับ จริงๆครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วให้ฟรีครับนะ สันดานพอๆกันครับระหว่างผู้นำขแมร์ นะครับ กับอีดำนะผมบอกให้ฟรีเลยตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับระหว่างอีดำกับผู้นำขแมร์ตีใครก่อนผมตีทั้งคู่ครับทุกท่านนะครับ จริงๆผมตีทั้งคู่เลยนะครับนะ เออเรื่องนี้ว่าจะไม่เล่นต้องเล่นหน่อยครับเพราะว่านิสัยสันดานคล้ายๆกันครับชอบยึดที่ของคนอื่น ชอบเอาที่ของคนอื่นเป็นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นนิสัยสันดานคล้ายๆกันผมก็เลยแบบเออต้องเล่นเรื่องนี้หน่อยถ้าไม่เล่นไม่ได้สิครับนะพวกเราต้องขับไล่ครับ ขับไล่ดับออกจากบ้านสี่กอครับไปอยู่ขแมร์ด่วนเลยครับสิครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกันครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมนิทานครับ